ว่าหลวงปู่สรวงพาไปดูนก
พาไปดูนก
พาไปดูนก เขาว่าจะพาไปดูนก เขาเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้นะ
ครับผม
เขาบอกว่าพาไปดูนก พอพาไปดูแล้วเขาก็ คนที่เขาฝันเนี่ย เขาบอกว่าหลวงปู่สั่งว่าให้เอานกเนี่ยไปให้หลวงปู่ด้วย แต่ตัวเขาเองไม่เคยรู้จักว่านกนี้คือนกอะไร
อ๋อ
ยังไม่รู้จัก ในความฝันเห็นก็ยังไม่รู้จักเลย
ครับ
ที่เล่าให้ฟังเมื่อคืนต่อหน้าหลวงปู่เราด้วยนะ หลวงพ่อออกด้วยนะ
หลวงพ่อออก
เขาเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้เอง
ครับ
ผมเป็นคนขับรถพามาส่งหาหลวงพ่อเขาก็เลยเล่าให้ฟัง
อ๋อ
พอเล่าให้ฟังเสร็จแล้ว เขาก็ พอเขาตื่นมา ตื่นมาก็ประมาณสักตี 3 ตี 4
ครับ
ไม่เป็นไร เอาไหม
แล้ว
ตี 3 ตี 4 เขาก็นึกไม่ออก ไม่รู้ชื่ออะไร รู้จำหน้าลักษณะท่าทางได้ เขาก็เลยเซิร์ชใน Google
โอ้
ว่าลักษณะแบบนี้แบบเนี้ย แต่ก็ยังหาไม่เจอนะ เขาว่ายังหาไม่เจอใน Google ก็ยังหาไม่เจอ เพราะเราเขียน
พญาหงส์ไม่ถูก
เขียนชื่อไม่ถูก พูดง่ายๆคือภาพมันก็เลยไม่ขึ้นใน
ครับ
Google เขาก็เลยไปตามที่เขาแกะสลัก
ครับ
แกะสลักหิน แกะสลักอะไรเงี้ยนะ แกะสลักรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็เลยอธิบายว่านี่ลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ทีนี้ไอ้คนที่เขาช่างแกะเขาก็เลยบอกว่า เนี่ย มันเป็นพญาหงส์
โอ้
นั่นแหละ
เขาก็เลยอันนั้นให้เลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เขาก็เลย อันนี้
เอามาถวายหลวงปู่ทำถวาย
เขาก็เลยไปให้ที่ร้านนะทำ ไปให้ที่ร้านนะทำ
ครับ
ไปให้ที่ร้านทำ พอให้ที่ร้านทำก็แกะ เขาก็คือแกะเสร็จเขาก็จะให้มาดูตลอด ว่ารูปแบบที่ออกมาเนี่ย มันตรงถูกต้องไหม
ครับ
เขาก็บอกว่ามันได้ มันตรงได้
ก็เลยเอามาถวายวันนี้
ก็เลยเอามาถวาย
แล้ว
จริงๆ จริงๆ เขาจะมาถวายวันที่ 6 นู่น
ครับ
แต่เผอิญเหมือนช่างมันยังไม่เสร็จ
ครับ
รถส่งเนี่ยนะ
ครับ
รถที่จะมาส่ง มันมีเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนเขาอยากมาวันนี้พูดง่ายๆ แต่เจ้าของนัดตั้งแต่วันที่ 6 ที่ผ่านมา
อ๋อ แต่ได้เลข เขาได้เลข เจ้าของเขาฝัน เขาได้เลขจากหลวงปู่บ้างไหม งวดนี้
งวดนี้เหรอ
เขาบอกไหม
แต่เขาจุดเอาไม่ใช่เหรอที่นู่นน่ะ แล้วเขาที่เขาจุด ที่เขาจุดหน้าบวงสรวงอ่ะ
ได้เลขอะไรครับ ได้พอจำได้ไหม
ได้เลข 985
985 โอ้ เลข 985
เขาอย่างนั้นนะ ตามที่เขาจุดบอกกันนะ
ครับผม เดี๋ยวตามไปดูเรื่องงาน ขอบคุณพี่มากเด้อครับผม
ครับผม
ครับผม FC นะครับ เรามาดูพญาหงส์นะครับ นี่เด้อนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปนิดนึงนะ พญาหงส์นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ FC เด้อนะครับ นี่เด้อหน้าหลวงปู่ วัดทรงศรัทธาราม ตัวนี้มีหลวงปู่พิงไฟแล้วก็มีว่าว สาธุ สาธุ บรรยากาศ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใกล้ๆ พญาหงส์นะครับ อากาศร้อน ขออนุญาตพา FC ขึ้นนะครับ สาธุเด้อ หลวงปู่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก องค์ยืนนะครับ นี่ครับ พญาหงส์ที่แกะสลักจากหินคู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าแอดถามแล้วทะเบียนรถไม่มีนะครับ มีแต่ทะเบียนรถอัญเชิญหลวงปู่สวงนะครับ 1177 นะครับ พญาหงส์ที่แกะสลักจากหินนะครับ หงส์มาแรงมาก เมื่อเช้านี้มีพิธีบวงสรวง และจุดธูปได้ 589 เลขเดิมนะครับ 589 จะได้ยินว่า 589 นะครับ เลขเดิมนะครับ เดี๋ยวแอดมาดูว่าเขาจุดธูปตรงไหนนะครับ นี่ครับ พญาหงส์สวย นี่เด้อ ใช่สิ นี่ครับ อยู่ด้านบนครับ อยู่ด้านบน หลวงปู่ หลวงปู่นี่นะครับ สาธุ สาธุ องค์ยืนนะครับ หลวงปู่เขาเล่า คนที่เข้าฝันนะครับ คุณพี่เขาเข้าฝันว่าหลวงปู่สรวงพาไปเที่ยวไปดูนก แต่ไปดูนกคือนกตัวนี้นะครับ นกคือนกพญาหงส์นะครับ นะครับ เดี๋ยว ตัวเลขจุดไว้ตรงไหนเนาะ แต่ตัวเลขเป็นตัวเลขเดิมนะครับ FC ครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูพวกนี้ แกะสลักจากหินล้วนๆ นะครับนี่ จากหินเลยนะ FC ครับ สวยมากเลยนะครับ โอ้ ลวดลายสวยมากเลยนะ คือเข้าฝันนะครับ หลวงปู่ไปเข้าฝันพาไปเที่ยวนะครับ พาไปดูนกนี่แหละครับ นก คนที่เข้าฝันเขาบอกว่าไม่รู้จักนกเลยว่านกอะไรนะครับ จะเสิร์ชหาตาม Google ก็หาไม่เจอนะครับ ก็เลยถือโอกาสไปดูตามร้านแกะสลักนะครับ ไปดูบริษัทแกะสลักก็เลยเจอความฝันว่าหลวงปู่พาไปดูนกแบบนี้นะครับ แล้วหลวงปู่บอกว่าให้เอาไปถวายด้วยเด้อ คู่หนึ่งนะครับ เป็นที่มาที่ไปของการถวายไอ้พญาหงส์แกะสลักจากหินสวยงามมากคู่หนึ่งนะครับ วัดทรงศรัทธารามนะครับ หลวงปู่อยากได้ คืออะไรก็ตาม ถ้าหลวงปู่อยากได้นะครับ ยังไงก็ต้องเอามาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ก็ต่อให้เงินเสียสละกี่บาทก็ต้องเอามาเหมือนเดิมครับ องค์ยืนนะครับ สาธุ สาธุ องค์ญี่ปุ่น จำอย่างเดียวนะครับ องค์นี้นะครับ เคยออก ปูก็เก้านะครับ ยืนชี้ 5951 นะ เคยออก 951 แล้วงวดนี้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ 951 นะครับ ตอนแห่มา 951 สามตัวตรงๆ เลยครับ ตอนหลวงปู่โนนนะ แต่ว่าจุดธูปเขาได้เลขอะไรนะเมื่อกี้นี้ 589 589 นะครับ 589 เลขเดิมนะ 589 598 นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ FC นะครับ แต่เน้นไปที่เลขที่อัญเชิญหลวงปู่สวงมาด้วยเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเลข 1177 นะครับ 1177 นะครับ พญาหงส์เป็นคู่นะครับ มา 1177 อาจเป็นเลขคู่ก็ได้เนาะ หงส์เลขไหนก็บางคนอาจจะไปเห็นพญาหงส์คู่หนึ่งก็เป็นคู่ สาธุ สาธุ อ่ะ ขออนุญาตเลขก็ประมาณนี้นะ FC นะครับ ลำลากันไปเนาะ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ปังๆ เลยนะครับ กับได้รางวัลใหญ่ๆ กับหลวงปู่องค์ใหญ่องค์ยืนนะครับ ได้รางวัลใหญ่ๆ กับหลวงปู่องค์ยืนตรงนี้นะครับ สาธุ สาธุ อ่ะ ขอบคุณครับ ลำลากันไปเด้อ ขอให้ทุกคนทุกท่านรวยๆ นะครับ ปังๆ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เราไปดูพญาหงส์คู่หนึ่งนะครับ ที่อัญเชิญมา โอ้ เหงื่อออกเลย สวัสดีครับ โอ้โห ยกหลวงปู่นี่เหงื่อออกเลยเนาะเมื่อกี้นี้ ไม่เป็นไร หลวงปู่จะให้ค่าแรงอยู่ สามตัว สามตัว นะครับ พญาหงส์ก็ตั้งอยู่ด้านบนแล้วครับ โอ้ คู่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูพญาหงส์แกะสลักจากหินนะมั้ง สาธุ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พญาหงส์ สวัสดีครับ มาไม่ทันตอนแห่ ไหนทะเบียนรถอัญเชิญพญาหงส์คันไหนเนาะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วบ่ จำทะเบียนได้บ่
ทะเบียนอะไรไม่จำไม่ได้
ของผู้ใหญ่ไหมคะ ของผู้ใหญ่ไหม ผู้ใหญ่สุวรรณปะ
ไม่ใช่ ของพี่หงส์เห็นไหม
นั่นแหละ รถเขา
เดี๋ยวต้องถาม
ถามทะเบียนรถหน่อยสิ พญาหงส์ทะเบียนรถไหนนะครับ เผื่อเลขเด็ดมันได้จะไปส่องดู นี่ครับ สาย
คนลงเลย
สายบุญหลวงปู่สวงนะครับ ดูเสื้อก็รู้เลยครับ ทำที่ไหนเนาะ วัดสนบ่ครับเนี่ย
ที่แล้ว
ทำมาจากสายบุญที่ท่านทำหงส์มาถวายอะค่ะ
โอ้ เขาได้มายังไงหงส์นะครับ เล่าให้ฟังหนึ่ง เขาฝันได้ที่ไหนนะ
ต้องถามเจ้าตัวเขาค่ะ
เจ้าตัวเขาไปแล้วบ่
ไปแล้วค่ะ
เขาไปแล้ว
หรือไม่ก็อยู่ที่
ที่หลวงพ่อบ่ อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปถ่ายพญาหงส์กัน โอ้ พญาหงส์ไม่มีทะเบียน มีแต่รถแห่หลวงปู่
ค่ะ รถเครนยกก็ทะเบียนอะไรนะ 211
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห อร่อย อร่อยเลย สายบุญ
ตอนนี้
ก็พอดี ก็มาได้จังหวะพอดีตัว ถ้ามาตอนนั้นต้องช่วยยก
เนี่ยเขาทำ เขาบอกว่าตั้งแต่ตั้ง จนเสร็จพิธีตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าเลยบ่ โอ้โห เพิ่งดู
ตั้งแต่เอามาประดับ มาจริงๆ มาตั้งแต่เมื่อคืน
พญาหงส์นี่เขาว่าฝันบอก คนที่เอามาเขาฝัน
ถูกต้อง
ฝันว่าจังไดครับ เล่าฟังนิดนึง
ไหนอะ คนฝันอยู่ไหนไม่รู้ ไปแล้วบอก
ไปแล้วมั้ง เรา
ความฝันเขาบอก